อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อ่า สลามไปยังคุณครูมัธยมทุกท่านนะครับ อ่าคลิปต่อไปนี้จะเป็นคลิปสาธิต สอนการบันทึกเกรด ของระดับมัธยมนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับก่อนที่คุณครูจะเริ่มทำการบันทึกนะครับ ขอให้คุณครูตรวจสอบโทรศัพท์ ว่าติดตั้งแอปสองแอปนี้แล้วหรือยังนะครับ แอปที่หนึ่งนะครับจะเป็น Google Sheet นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Google Drive นะครับ ก่อนที่คุณครูจะเริ่มทำการบันทึกเกรดขอให้ คุณครูได้ ติดตั้งสองแอปนี้ก่อน แล้วลงชื่อใช้ด้วย อีเมลที่คุณครูมีอยู่นะครับ ถ้าคุณครูไม่มีอีเมลนะครับ ก็ทำการสมัครใหม่แล้วติดตั้งให้เรียบร้อย ลงชื่อผู้ใช้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มนะครับ เมื่อคุณครูติดตั้งแอปอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เวลาที่ เวลาที่คุณครู จะเริ่มบันทึกนะครับ หรือในปีที่จะมีการบันทึกเกรดนะครับ ผมจะทำการส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ซึ่งจะเป็นช่องทางในการ ติดต่อข้อมูลกันอยู่แล้วนะครับ แต่ณที่นี้จะเป็นการสาธิตนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่ส่งเอาไว้ในส่วนตัวก่อนนะครับ ลิงก์ที่ส่งไปให้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่ แจ้งไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นลิงก์เกี่ยวกับอะไรนะครับ เมื่อคุณครูได้รับลิงก์ลิงก์เสร็จปุ๊บนะครับ คุณครูก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ โทรศัพท์บางเครื่องจะ ขึ้น pop-up แจ้งเตือนลักษณะนี้ว่าเราต้องการเปิดด้วยโปรแกรมอะไรนะครับ หรือด้วยแอปอะไรนะครับณ ณ ที่นี้นะครับ เราจะเปิดด้วยแอป Google Drive นะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะถามตัวอีเมลของเรานะครับ เราก็ กดตกลงนะครับ ว่าเราจะใช้อีเมลตัวนั้นนะครับ ในการบันทึกเกรดนะครับ ขอให้คุณครูใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi นะครับ แนะนำเป็น Wi-Fi ถ้าไม่ใช่ Wi-Fi ก็ขอเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว ก็ขอเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือที่ มีความเร็วนะครับ มีความเร็วนะครับ เมื่อคุณครูเปิดมาถึงเสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนที่คุณครูจะเริ่มทำการบันทึกตัวเกรดหรือเข้าไปในตัวโปรแกรมที่มีการเตรียมไว้ให้นะครับ ขอให้คุณครูมาดูในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ในส่วนของไฟล์ พี ดี เอฟ นี้สร้างขึ้นเพื่อให้คุณครูได้เข้ามาดูว่า รายวิชาของคุณครูเนี่ย ใช้รหัส วิชาอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะยึดรหัสวิชาที่อยู่ในระบบงานทะเบียนเป็นหลัก นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณครูใช้ตอนนี้ที่คุณครูเขียนลงเอกสารนู่นนี่นั่น คุณครูใช้รหัสอะไรอยู่ แต่ณวันนี้ที่เราบันทึกเกรดเนี่ยขอให้คุณครูมา เช็คแล้วก็ตรวจสอบก่อนว่า รหัสวิชาของคุณครูเนี่ยใช้รหัสอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็ไฟล์ที่หนึ่งเป็นของประถม ไฟล์ที่สองจะเป็นไฟล์ของมัธยมของเทอมหนึ่ง ไฟล์ที่สามจะเป็นของเทอมสองมัธยมนะครับ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังคีย์เกรดของเทอมหนึ่งก็เปิดไปที่เทอมหนึ่งแต่ณวันนี้เราบันทึกเกรดของเทอมสองคุณครูก็เปิดไปที่ไฟล์ของเทอมสองมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คุณครูคีย์เกรดเทอมไหนก็เข้าไปเช็ค รหัสของไฟล์ในเทอมนั้นนะครับ อ่าเราเข้ามาที่ไฟล์ของเทอมหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ไฟล์นะครับ ในไฟล์เนี่ยผมจะสแกนตัว ตัวข้อมูลรายละเอียดรายวิชา ทุกระดับชั้นไว้ให้แล้วนะครับ คุณครูสังเกตนะครับ ในในตัวเอกสารเนี่ยมันจะแจ้งไว้ชัดเจนนะครับมหนึ่งมหนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ รายวิชาภาษาไทยรหัสทหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้คุณครูสอนวิชาอะไรคุณครูก็จดรหัสวิชาเอาไว้นะครับ ตรงนี้ห้ามผิดพลาดนะครับ ถ้าคุณครูผิดพลาดอาจจะส่งผล ให้คุณครูเข้าระบบผิดก็ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามผิดพลาดเด็ดขาด คุณครูสอนกี่วิชากี่ชั้นคุณครูก็ต้องเข้ามาจด รหัสตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณครูทราบแล้วว่าคุณครู รหัสรายวิชาของคุณครูเนี่ยเป็นรายวิชาอะไรนะครับ ให้คุณครูเข้าไปที่ โฟลเดอร์ ของ ของระดับมัธยมนะครับ เราก็เข้าไปที่ระดับมัธยม เมื่อเราเข้ามาในโฟลเดอร์ของระดับมัธยม ผมจะแยก ระบบการบันทึกเกรดเนี่ยเอาไว้เป็นชั้นๆ นะครับ ในแต่ละชั้นก็จะมีการแยกออกเป็นห้องๆให้ลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูห้ามเข้าผิด เราสอนชั้นไหนก็เข้าไปในโฟลเดอร์ชั้นนั้น สมมติว่าเข้ามาที่ มหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าเข้ามาที่มหนึ่ง ถ้าคุณครูสอนห้องไหนนะครับ ก็เข้าไปที่ห้องนั้น สมมติว่ามหนึ่งทับหนึ่ง นะครับมหนึ่งทับหนึ่ง เสร็จปุ๊บนะครับ คุณครูสังเกตนะครับ ในส่วนของตัวไฟล์ระบบนะครับ มันจะไม่ได้ ระบุเป็น มันจะไม่ได้ระบุเป็นตัว ชื่อรายวิชานะครับ แต่มันจะระบุเป็นตัว รหัสวิชานะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่คุณครูจะต้องทราบ ว่ารายวิชาของคุณของคุณครูเนี่ยคือรายวิชาอะไรนะครับ เน้นย้ำข้อที่หนึ่งนะครับ ห้าม ห้ามแก้ไข อะไรทั้งสิ้น ห้ามกดลบอะไรทั้งสิ้น ถ้าเกิด ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณครูเผลอ ลบข้อมูลห้ามทำอะไรต่อให้แจ้งข้อมูลให้แจ้งผมณตอนนั้นด่วนเลยนะครับห้ามทำอะไรต่อถ้าเกิดไปลบ หรือไปแก้ไขข้อมูลอะไรนะครับ ให้แจ้งข้อมูลผมก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับห้ามเผลอลบโดยเด็ดขาดห้ามแก้ไข โดยเด็ดขาดทำได้อย่างเดียวก็คือบันทึกข้อมูลนะครับ ต่อนะครับสมมติว่าคุณครู เป็นเจ้าของรายวิชาคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ เข้ามานะครับ ทีนี้พอปอกดเข้ามานะครับตรงนี้จะใช้เวลา จะใช้เวลาสักพักนะครับสำหรับเครื่องที่ใช้อินเทอร์เน็ตล่าช้า เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูบางท่านบอกว่า โปรแกรม แฮงหรือเปล่านะครับเข้าระบบไม่ได้หรือเปล่านะครับอาจจะเกิดจากสัญญาณของคุณครูนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาในระบบนะครับ อย่าเพิ่งคีย์เกรดอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นขอให้คุณครูตรวจสอบ ตามนี้ก่อน หนึ่ง ตรวจสอบนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับคอลัมน์ A แถวที่หนึ่ง ตรวจสอบว่าไฟล์ที่เราเปิดออกมาเนี่ย ใช่ไฟล์ของรายวิชาของคุณครู หรือไม่นะครับ ลองดูนะครับรหัสวิชาถูกต้องไหมชื่อนะครับถูกต้องไหมนะครับเป็นชั้นม หนึ่ง หรือเปล่าปีการศึกษาถูกต้องไหมนะครับ ภาคเรียนถูกต้องไหมนะครับสำคัญนะครับสำคัญทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือตรวจสอบครั้งที่หนึ่ง ตรวจสอบที่สองนะครับ ตรวจสอบรายชื่อนักเรียนนะครับตรวจสอบรายชื่อนักเรียนว่า มีจำนวนนักเรียนครบตามจำนวน นักเรียนในห้องหรือไม่ มีรายชื่อครบหรือไม่นะครับ ตรวจสอบที่สาม ตรวจสอบว่าการเรียงลำดับ เลขที่นะครับ เรียงถูกต้อง ตาม การเรียงตามลำดับเลขที่ของรายชื่อที่คุณครูเตรียมไว้หรือไม่ นะครับ ก่อนเข้ามาที่บันทึกเกรดผมแจ้งไว้แล้วว่าห้ามแก้ไข นะครับห้ามแก้ไขห้ามลบ ถ้าเกิดคุณครูเห็นว่า ในใบรายชื่อของคุณครู นายกนะครับ เลขที่สองนะครับ แต่ในระบบนายกกลับมาอยู่ลำดับที่หนึ่ง คุณครูห้ามห้ามเปลี่ยนลำดับนะครับให้คุณครูคีย์เกรดไปตามนั้น นะครับให้คุณครูคีย์เกรดไปตามนั้นเพราะแจ้งไว้แล้วว่าห้ามแก้ไข บันทึกเกรดได้อย่างเดียวแต่ต้องบันทึกเกรดให้ตรงกับชื่อของนักเรียนนะครับ เมื่อคุณครูตรวจสอบแล้วว่าการเรียงลำดับรายชื่อ มันเรียงกันตรงกันหรือไม่ตรงกันคุณครูก็ทราบแล้วนะครับ เวลาที่คุณครูจะบันทึกเกรด ให้คุณครูบันทึกเกรดที่ช่องสอบช่องเดียว ให้คุณครูบันทึกเกรดที่ช่องสอบ ช่องเดียวนะครับ ช่องอื่นไม่ต้องบันทึกนะครับ ช่องซ่อมไม่ช่องเอ่อไม่ต้องบันทึกบันทึกที่ช่องสอบช่องเดียวนะครับ นะ บันทึกที่ช่องสอบช่องเดียวทีนี้เวลาที่คุณครูบันทึกนะครับ ก็คือบันทึกเกรดหนึ่งถึงสี่ นะครับบันทึกเกรดหนึ่งถึงสี่เวลาที่คุณครูจะบันทึกเกรดก็คือเคาะไปสองครั้งเคาะสองครั้งเท่ากับ double click นะครับเมื่อเราเคาะไปสองครั้ง ในโทรศัพท์มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับมันให้เราบันทึกเกรดนะครับ ทีนี้คุณครูสังเกตว่าในช่องแต่ละช่องจะมีขีด จะมีขีดอยู่ให้คุณครูลบขีดไปก่อนแล้วใส่ตัวเลขนะครับ เน้นย้ำตรงนี้นะครับห้าม ห้าม มีพื้นที่ว่าง คำว่าห้ามมีพื้นที่ว่างหมายถึงห้ามเคาะ แล้วบันทึกเกรด แล้วเคาะตรงนี้ห้ามเด็ดขาด นะครับห้ามเด็ดขาดให้คุณครูบันทึกเกรดลงไปได้เลย นะครับบันทึกเกรดลงไปได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราบันทึกเกรดนะครับ เลขหนึ่งจะอยู่จะอยู่ชิดซ้าย นะครับเลขหนึ่งจะอยู่ชิดซ้าย ด้านหลังตัวเลขห้ามเคาะเด็ดขาดอันนี้ห้ามเลยนะครับจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าคุณครูเคาะ ตัวเลขจะอยู่ลักษณะนี้อันนี้ผิด ข้อมูลไม่เข้าระบบนะครับข้อมูลจะไม่เข้าระบบ นะครับ เน้นย้ำข้อที่สองสำหรับคุณครูที่ใส่เกรดรอให้กับนักเรียนข้อใส่รอ ไม่ต้องมีจุด ห้ามมีจุดนะครับห้ามมีจุดและห้ามเว้นวรรคอะไรทั้งสิ้น ใส่รอก็คือใส่รอเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเกรดจุดห้า สองจุดห้า ก็ใส่ สองจุดห้า เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ นะครับอันนี้สมมุติว่าเราคีย์เข้าไป สองจุดห้า เมื่อเราคีย์เสร็จปุ๊บเราก็กดถูกต้องนะครับระบบก็จะถามลักษณะนี้ก็กดดำเนินการต่อนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับคุณครูก็บันทึกไปให้ครบทุกคนนะครับ เมื่อบันทึกครบทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูนะครับ เมื่อเราบันทึกครบครบเสร็จทุกคนนะครับคุณครูก็กดถูกต้องที่ตรงมุม มุมซ้ายด้านบนนะครับถูกต้อง แล้วกดกากบาท นะครับ ทีนี้นะครับ เราเมื่อเราบันทึกครบแล้วนะครับอย่าเพิ่งออกให้ตรวจสอบอีกหนึ่งรอบกดเข้าไปนะครับ ตรวจสอบอีกหนึ่งรอบว่าเกรดที่เราบันทึกเข้ามานะครับ มันเข้าระบบถูกต้องไหม อันนี้เราบันทึกแค่สองคนนะครับคนที่หนึ่งกับคนสุดท้าย ถ้าเรา กดเข้ามาดูแล้ว มีเกรดครบทุกคนก็แสดงว่าเกรดทั้งหมดที่เราบันทึกเข้าไปนั้น ส่งผลมาที่ผมแล้วถูกต้องนะครับ คุณครูก็กดกากบาท กดกากบาทออกไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนการบันทึกเกรดก็เสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนการบันทึกเกรดก็เสร็จสิ้น เน้นย้ำสุดท้ายนะครับเน้นย้ำสุดท้าย การบันทึกเกรดนะครับคุณครูห้ามบันทึกเกรด ผิดไฟล์นะครับให้คุณครูตรวจสอบตามขั้นตอนที่แจ้ง สอง ห้ามแก้ไข หรือลบใดๆทั้งสิ้น นะครับทำได้อย่างเดียวก็คือบันทึกข้อมูลลงไปในช่องที่กำหนดนะครับ ทีนี้เมื่อคุณครูนะครับบันทึกเกรดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรายงานผล ลงในกลุ่ม ไลน์นะครับ การรายงานผลลงในกลุ่ม ไลน์นะครับคุณครูต้องรายงานผลตามแบบฟอร์มที่ผมกำหนด นะครับเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ สองนะครับการรายงานผล กรณีที่คุณครูสอนมากกว่าหนึ่งวิชามากกว่าหนึ่งห้อง ขอให้คุณครูรายงานแยก เป็นรายวิชาเป็นรายห้อง ห้ามรายงานรวมกันมาในไฟล์เดียวนะครับห้ามรายงานรวมมาในไฟล์เดียวนะครับเพราะจะทำให้ผมไม่สะดวกต่อการตรวจสอบนะครับถ้าคุณครูสอนหนึ่งวิชาสี่ห้องคุณครูก็ต้องรายงานผล สี่ครั้งนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เบื้องต้นนะครับในการบันทึกเกรดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ขอจบคลิปการสาธิตการสอนบันทึกเกรดเอาไว้แค่นี้นะครับ